And be ready for the meeting in a few moments. Thank you.
Good morning. All of us holding hands in the ASEAN way, but I am pleased by COVID, you have fulfilled your responsibilities very ably. This initiative and ASEAN's outlook on the Indo-Pacific.
ท่านประธานคณะท่านนายกรัฐมนตรีนเรนทรโมดี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและพระท่านทั้งหลาย ผมและท่านประธานอาเซียนขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนเรนทรโมดีสู่การประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียครั้งที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้หารือแนวทางการขับเคลื่อนความสัมพันธ์อาเซียนอินเดียให้มีพลวัตและก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในทุกมิติ ในฐานะที่ไทยเป็นผู้เป็นประเทศผู้ประสานงานความสัมพันธ์อาเซียนอินเดีย ผมขอกล่าวถ้อยแถลงในนามอาเซียนดังนี้ อาเซียนยินดีกับการมีส่วนร่วมของอินเดียในภูมิภาคตามนโยบายมุ่งตะวันออก และเห็นว่าความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งระหว่างกัน จะช่วยเสริมสร้างสันติสุขเสถียรภาพ และความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจในภูมิภาค ตลอดจนเพิ่มพูนความเข้าใจของประชาชนทั้งสองฝ่าย อาเซียนและอินเดียจะต้องร่วมกันรับมือกับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมให้เข้มแข็ง ครอบคลุมและยั่งยืน โดยเราหวังว่าอินเดียจะสนับสนุนกองทุนอาเซียน เพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า และคลังสำรองอุปกรณ์ทางการแพทย์ของอาเซียนสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุข รวมทั้งการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้กรอบการฟื้นฟูที่ครอบคลุมของอาเซียน เราควรร่วมกันส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างกันให้เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งรักษาห่วงโซ่อุปทานให้มีความยืดหยุ่นเปิดกว้างและเชื่อมโยงกัน อาเซียนย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือเพื่อส่งเสริมความมั่นคงด้านสุขภาพ โดยเฉพาะความร่วมมือในการวิจัย พัฒนา ผลิต และกระจายยาและวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้เป็นสินค้าสาธารณะของโลก ตลอดจนการแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้านสาธารณสุข และโรคอุบัติใหม่ โอกาสนี้เราขอขอบคุณอินเดียที่ได้ช่วยอำนวยความสะดวกพลเมืองอาเซียนในการเดินทางกลับประเทศในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย เราเห็นว่าการที่อินเดียสนับสนุนความเป็นแกนกลางของอาเซียน ในสถาปัตยกรรมในภูมิภาคมีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเน้นความร่วมมือภายใต้กลไกที่อาเซียนมีบทบาทนำอาทิ อี เอ เอส เอ อาร์ เอฟ และ เอ ดี เอ็ม เอ็ม พลัส ขณะเดียวกันเรายังให้ความสำคัญกับแนวคิดพหุภาคีนิยม ภูมิภาคนิยม และการยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศ ที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดสันติภาพ เสถียรภาพ และความเจริญรุ่งเรืองในโลกและในภูมิภาค อาเซียนเน้นย้ำว่าการเสริมสร้างบรรยากาศความไว้เนื้อเชื่อใจในภูมิภาคเป็นสิ่งจำเป็น และจะเอื้ออำนวยต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากโควิด สิบเก้า โดยเราควรจะมุ่งแสวงหาความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม ภายใต้หลักการของ เอ โอ ไอ พี และ ไอ พี โอ ไอ ของอินเดีย เราเน้นย้ำถึงความสำคัญของการบรรลุเป้าหมายการค้าร่วมกัน มูลค่า สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้ได้ภายในปี คศ สองพันยี่สิบสอง โดยส่งเสริมให้มีการใช้ประโยชน์จากเขตการค้าเสรีอาเซียนอินเดียอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งนี้อาเซียนยึดมั่นต่อระบบการค้าพหุภาคีที่ตั้งอยู่บนกฎกติกา และขอย้ำว่าอาเซียนยังคงรอต้อนรับอินเดียในการเข้าร่วมความตกลงอาเซบ อาเซียนสนับสนุนบทบาทที่แข็งขันของสภาสภาธุรกิจอาเซียนอินเดีย ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนในด้านเศรษฐกิจ รวมถึงการเปิดโอกาสให้เยาวชนอาเซียน ได้เข้าร่วมโครงการฝึกปฏิบัติงานในบริษัทของอินเดียที่ดำเนินกิจการในภูมิภาค นอกจากนี้เรายังหวังที่จะพัฒนาความร่วมมือในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีดิจิทัลให้แก่ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการสตรีและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เราขอบคุณอินเดียที่สนับสนุนแผนงานข้อริเริ่มเพื่อการรวมตัวของอาเซียนฉบับที่สาม และหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนแผนงานฉบับที่สี่ต่อไป ซึ่งจะช่วยลดช่องว่างการพัฒนาภายในอาเซียน ขณะเดียวกันเรายินดีที่อินเดียส่งเสริมการพัฒนาอนุภูมิภาคในอาเซียน ผ่านกรอบความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงคงคาด้วย อาเซียนสนับสนุนให้อินเดียมีบทบาทในการดำเนินการตามแผนแม่บท เอ็ม แพค สองพันยี่สิบห้า และแสวงหาแนวทางให้เกิดการสอดประสานกันระหว่าง เอ็ม แพค สองพันยี่สิบห้า กับยุทธศาสตร์ความเชื่อมโยงต่างๆของอินเดีย ซึ่งจะสอดรับกับแนวคิดการเชื่อมโยงระหว่างยุทธศาสตร์ความเชื่อมโยงต่างๆของอาเซียน ทั้งนี้เราหวังว่าโครงการถนนสามฝ่ายอินเดีย เมียนมา และไทย และส่วนต่อขยายไปยังสปป.ลาว กัมพูชา และเวียดนาม จะดำเนินการได้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด ซึ่งเรายินดีที่ได้รับทราบผลการศึกษาของโครงการดังกล่าวในการประชุมครั้งนี้ เรามุ่งหวังที่จะขยายความร่วมมือกับอินเดียในประเด็นด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ความหลากหลายทางชีวภาพ และการเพิ่มขีดความสามารถของอาเซียนในการจัดการกับภัยพิบัติ เรายินดีที่อินเดียสนใจจะขยายความร่วมมือทางทะเลกับอาเซียน ซึ่งเราสามารถแสวงหาแนวทางที่เหมาะสมได้ในเรื่องนี้ ภายใต้หลักการของ เอ โอ ไอ พี และ ไอ พี โอ ไอ อาเซียนยืนยันถึงความสำคัญของการส่งเสริมการจัดระเบียบในภูมิภาคและระเบียบระหว่างประเทศ บนพื้นฐานของกฎและกติการะหว่างประเทศ ซึ่งรวมถึงอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยกฎหมายทะเล คศหนึ่งเก้าแปดสอง ตลอดจนเน้นย้ำความสำคัญในการรักษาสันติภาพ ความมั่นคง เสถียรภาพ ความปลอดภัย และเสรีภาพในการเดินเรือ และการบินผ่านเหนือทะเลจีนใต้ พร้อมกับความสำคัญต่อการดำเนินการตาม ดี โอ ซี อย่างเต็มประสิทธิภาพ รวมถึงยินดีที่การเจรจาเพื่อนำไปสู่ข้อสรุปของ ซี โอ ซี มีความคืบหน้า มีประสิทธิภาพ มีเนื้อหาที่ครอบคลุม และสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ อาเซียนหวังให้ทั้งสองฝ่ายเสริมสร้างความร่วมมือในการท่องเที่ยว การแลกเปลี่ยนนักวิชาการและเยาวชน รวมถึงการพัฒนาทุนมนุษย์ ผ่านการฝึกอบรมด้านเทคนิคและการอาชีวศึกษา อาเซียนชื่นชมบทบาทของอินเดียในการสนับสนุนการฝึกอบรม และกิจกรรมเสริมสร้างขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม และ ไอ ซี ที โดยเฉพาะการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรม ไอ ที ในกัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา และเวียดนาม นอกจากนี้เรายังยินดีที่อินเดียสนใจสนับสนุนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะในอาเซียน ผ่านเครือข่ายเมืองอัจฉริยะอาเซียน ตลอดจนการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน ผ่านศูนย์อาเซียนเพื่อการศึกษา และการหารือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ประการสุดท้าย อาเซียนมุ่งหวังที่จะขับเคลื่อนความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างอาเซียนกับอินเดียให้ก้าวหน้าอย่างรอบด้าน ครอบคลุมทั้งสามเสาของประชาคมอาเซียน ตามแนวทางภายใต้แผนปฏิบัติการฉบับใหม่ คศ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ผมหวังว่าอาเซียนและอินเดียจะร่วมกันขับเคลื่อนความร่วมมือในประเด็นสำคัญที่ได้กล่าวถึงข้างต้นให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้ภูมิภาคของเรามีความรุ่งเรือง เข้มแข็ง และสามารถเปิดรับโอกาสและรับมือความท้าทายต่างๆ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณครับ
Let me also echo our strong support to India's engagement.